เราก็กลับมาย้อนดูว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เรามีปัญหามากมายจากก็ดีอย่างเงี้ยโฟกัสก็ดีเขาเป็นองค์กรเอกชนนะครับเขาไม่มี ไม่มีอะไรเขาทำด้วยใจล้วนๆเลยเป็นคนเหล่านี้เด็กเหล่านี้เขารู้สึกยังไงนะครับแล้ววิธีการช่วยเหลือเขาเราช่วยได้ยังไงนะครับซึ่งแน่นอน อ่า เขาเรียกอะไรประเพณี วัฒนธรรม ที่ในระยะถัดไปเนี่ยเราจะไปสู่ เรื่องของความยั่งยืนและเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมากขึ้นนะครับนอกนอกรับไม่ได้นะครับเราก็เลยจะต้องแน่วแน่ต่อไปว่าในระยะถัดจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องทำการท่องเที่ยวก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะครับแล้วก็กลุ่มของปีที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยถูกจัดอยู่ในระดับที่เรียกว่า tier สอง นะครับซึ่งการจัดของเขาจะมีสามระดับ tier สาม แต่ประเทศไทยมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยววิทยากรจะมาอย่างตอนนี้ยุโรปเริ่มกีดกันแล้ว ถ้าเราไม่ทำพวกนี้เขาจะไม่ให้เราไปโรดโชว์ในประเทศเขานะครับเขาจะมีการออกอื่นเนี่ยก็จะมีบางอย่างเข้ามามากีดกันทำให้เราไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้นะครับสู่มาตรฐานขั้นต่ำของเขาเราก็จะหลุดพ้นจากเรื่อง เรื่องพวกนี้ไปนะครับ ทีนี้ในประเทศไทยเราเขาแก้ปัญหาไปหลายเรื่องแล้วนะครับจนมาถึงภาคการท่องเที่ยวเขาก็มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อดูแลในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งภาคนี้แหละจะมีท่าน ปัจจุบันเป็นท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะอนุกรรมการอยู่นะครับซึ่งจริงๆในวันนี้ท่านจะมาพบกับพวกเราด้วย นะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้เราวางแผนล่วงหน้ากันมานานมากเลยนะ ในทั้งหมดเราจัดหน้าที่นะครับที่กรมจัดเนี่ยเราจัดไปแล้วเจ็ดฝั่งที่ลงนามเป็นสองคนก็คือมีผมกับท่านรองโจ๊กนะครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้ท่านไม่ได้มาท่านก็จะมอบและการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กนะครับรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้บอกเลยว่าลักษณะอย่างเนี้ย ใช่ไม่ใช่ นะครับรู้เท่ารู้ทัน tier หนึ่ง tier สองคืออะไรนะครับมาตรการที่เราใช้คืออะไรวิธีสังเกตวิธีจะเป็นเครือข่ายกันนะครับการจะทำยังไงนะครับและที่ผมขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญก็คือว่า นะครับในการที่จะยกประเทศไทยจาก tier สองไปสู่ tier หนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเราจะประมวลและส่งประเทศไทยนะครับเราก็เลยมารวมตัวกันเพื่อเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังเพื่อมาเรียนรู้กัน แล้วก็ให้ความสนใจกับ เรื่องของการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจาก เด็กในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานะครับก็เดี๋ยวช่วงท้าย เจอกันอีกรอบหนึ่งว่าเราได้มาร่วมมือกันในวันนี้เพื่อที่จะทำสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศอีกน้อย แต่เป็นคนกลุ่มน้อยที่มีพลัง มีความตั้งใจที่จะทำมีความมุ่งมั่นนะครับล้มลุกคลุกคลานไปกับมันได้รับประโยชน์จากการประชุมในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในโอกาสนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวได้นะครับและสำคัญที่สุดนะครับก็คือท่านผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านในวันนี้นะครับ
นะครับหนึ่งสองขอกดไลค์รูปหนึ่งครับ หนึ่งสอง ขอ ชูกับปั้นนิดนึงครับก็นะครับยิ้มนิดนึงครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามขอกดไลค์รูปหนึ่งครับ
ด้านหลังด้านหลังกว้างๆครับ